Go go ใครรู้ไปเลยค่ะ Yes or no ทุกคน
สวย
Yes or no? Yeah. เอาข้อต่อไป The next เอานะ Home
มุกมุก
โบนัสค่ะ โบนัส ดูนะ ดูนะ เอาให้ได้บวก 200 หรือบวก101ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ อันไหน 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 อ่ะ ใครจะไปคลิก คลิกเลย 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 Yes or no?
อันนี้ อันนี้ อันแรก
อ้าวไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ ข้อต่อไป ข้อต่อไป Which one? Which one? เร็วขึ้นกว่าเดิมเร็วค่ะ เร็วค่ะ มันจะเร็วขึ้นกว่าเดิมค่ะ Yes or no? Yes. มันเพิ่มความเร็ว 3 เท่า ไปข้อต่อไป ดูดีๆนะ มันเพิ่มความเร็ว คูณ 3 นะ คูณ 3 นะ Number 5 แล้วค่ะ Go go go. A B C D. Yes or no? Yes or no? Click here. Yes or no? Yeah. Okay, the next question. คำถามข้อต่อไปค่ะ สลับกันนะคะ หมุนหมุนนะ ใครยังไม่ได้ออกให้หมุนให้ไปนะ Number 6 คำถามข้อที่ 6 ค่ะ Go go. ไปเร็ว อะไรอะไรอะไร Play เอ้า ไปแล้ว Number อะไร Play play เขาเรียกว่าอะไร Play อะไร Playground Grand. Oh no. ข้อต่อไป playground มันคือ playground ค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผู้หญิงผู้หญิงไปเลย เอาโบนัสมาอีกรอบ เอาละดูดีๆนะ เอาเอาเอา Which card? ใบไหน บัตรน้อย โอเค One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. เย้ ต่อไปค่ะ คำต่อไปนะคะ ข้อต่อไป Number 7. What is that? อะไรคืออะไร คืออะไร Computer room ใช่หรือเปล่าครับ Yes or no? Yay! And the next question คำต่อไป ใครผู้หญิงผู้หญิงออกไปบ้าง The girls ออกไปเลยค่ะ The girls. โอเค Go go go. Yes or no? Yay! ต่อไป อ่ะมาริโอให้ถูกนะมาริโอ
เตรียมตัว
Ready, go. Science Club อะไรอะไร Yes or no? And no. มันคืออะไรคะ Science Lab ใช่ไหมอ่า bonus round โบนัสแล้วค่ะ ตึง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 อะไรอ่ะ Which card? Which card? ไปเลย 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 Number two หรือเปล่าโอ้ <laughs> Yeah.